จากนิวยอร์กค่ะหรือไม่ Pride Month มีจุดเริ่มต้นมาจากนิวยอร์ก Pride Month คืออะไร
รู้ ว่า แล้ว
ทำไมต้องสีรุ้ง เราจะเห็นเลยว่าตลอดเดือนมิถุนาจะมีการจัดงาน Pride Month ย้อนกลับไปเมื่อปี 1960 ตอนนั้นที่สหรัฐอเมริกายังไม่มีการยอมรับความหลากหลายทางเพศที่นิวยอร์กมีการออกกฎให้แต่งตัวให้ตรงกับเพศของตัวเอง
10 ค่ะ
จนวันที่ 28 มิถุนาปี 1969 เกิดเหตุจลาจลในบาร์เกย์สโตนวอลในนิวยอร์กทำให้เกิดการปะทะขึ้น
9 ท
จนทำให้กลุ่ม LGBTQ และประชาชนจำนวนหนึ่งออกมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกเป็นครั้งแรกค่ะ
และ และ
ในปีต่อมาก็มีการจัดขบวนพาเหรดจากบาร์สโตนวอลไปเซ็นทรัลพาร์คค่ะ
ค่ะ
ต่อมาในปี 2000 ได้ประกาศให้เดือนมิถุนายนเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของชาวเกย์และเลสเบี้ยน
เป็น
ในปี 2009 มีการประกาศให้เป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจความหลากหลายทางเพศหรือ
ใน
Pride Month โดยมีการเดินขบวนพาเหรดมีสัญลักษณ์เป็นธงสีรุ้งถึงความหลากหลายเหมือนสีของรุ้งนั่นเองจ้า
โดย และ สื่อ